สบายดีท่านผู้สมทุกท่านมือนี้มาคบกับเมียฝรั่งคือเก่านอ้องมอนี้เนาะกาืมอนี้กาทายอยู่แถวที่ทํางานอยู่แถวถนนคนอาจจะยางไปยางม้าหลายเด้เนาะแอบๆหน่อยหนึ่งแอบๆหน่อยหนึ่งอ่าอแถวนี้กะสิปเป็นถนนเนาะนเพื่อนๆสิปเป็นถนนคนก็สิยางพุกพลานไปม้าหลายเด้เนาะ ทำคลิปก็อาจจะบสะดวกปานใดเมื่อนี่กะสิมาเราเนาะในชีวิตในในเมืองนอกในต่างแดนพี่นอ้องอยากมาแชร์ประสบการณ์เฮามาอยู่เมืองนอกทุกอย่างกะบริคือบ้านเฮาเนะในการทำมาหากินกะค่อนข้าขงยงงากและเราบัดที่นี้เอ่อในการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะแต่สาวล้วกากะสาวล้า เมียฝรั่งทั้งหลายก็ค่อนข้างที่่าหาความสะดวกสบายให้ตัวเองเหลนไปก็ว่าจังไดมีอาหารสำเร็จรูปเนาะเขากา็เลือกอาหารสำเร็จรูปมากินในการทำงานบวชหนึ่งกับประมาณเจ็ดสิบแปดสิบร้อยหนึ่งแล้วแต่แล้วแต่อาหารสันดีสันบดีเนาะว่ากันไปก็ ทุกอย่างเนาะพี่นอ้องเพื่อเพื่อคว้มอยูโรดเพิ่นกันคนกับ่ันไป่านม,มากสิอาอาจ,จบิบึงเบิงเนาะว่าเอาผู้นี้เราก็บ่ยืนนาพูดดีเราก็บ่ยืนมาพู้เดียวโอ้ยโอ้ย,อยพี่น้องเอ้ยชีวิตในต่างแดนเนาะพี่น้องเนาะก่อนสินได้เป็นยูทูบเบอร์ก็เป็นยูทูบบ้าไปก่อน <G ül> เอ้ยหนาก็บไปแล้วพี่น้องเลยหนาก็ได้เห็ดงานหลายมือยโซ้มไปแล้วพี่น้องเลยว่ากันไปเนาะเดี๋ยวไปเบ่งน้ํากัน่าเมี้ยฝรั่งได้อย่างได้กับเขากินอย่างมื้อนี้ได้อย่างมากินขาน้าวสวยเด้นะเดี๋ยวไปเบ่งน้ํากันเลยมาแล้วทานผู้สมอาหารจานด่วนอาหารแบบง่ายๆเนาะ กองนี่กับราคาอยู่ประมาณสามยูโรเนาะสามยูโรกับประมาณร้อยสิบบาทเพราะตัวนี้ก็ซื้อมาไปล่าพี่นอ้องไปล่านี่ข้างใน,นเนี่ยก็สิมีข้าวมีปลามีไก่และมีใส่กอกและมีฮอตดอกโอฮอทดอกกับ ใส่กอกอันเดียวกันเนาะลืมไปมีมีอาหารทะเลนำก็คือว่าปลาหมึกเนาะหน้าตากะสิปประมาณนี้อุ่นเพียงห้านาทีพี่น้องกลองละสามยูโรร้อยสิบบาทอาหารกลองนี้ก็คือว่าบริพนโบไซส,สารกันบูด ดีมากพี่น้องกองกระสีประมาณนี้กินได้คาบหนึ่งข้าเจ้ากระสิเขียนไว้เรียบร้อยเบิดให้อุ่นหานาทีเดอ้อรวกะตัวนี้สิเป็นตัวเบตัวเบหรือว่าตัวบี้เนาะภาษาฝรัง่งเอิ้นตัวเบเหมือนว่าเหมือนว่าอ่าคุณภาพ ตัวเบคุณภาพก็คือว่ามีวิตามินบออย่างยซิน่นะมีวิตามินขนาดใดสําหรับตัวนี้มันมีพักหลายเนาะมีพักหลายกับสีเป็นตัวอาตัวอาหรือตัวเอมีวิตามินหลายตัวนี้มีพักมีทัวมีพักเขียว วนี้กิสิาค้าสูงน้อยหนึ่งเนาะราคาอยู่5ยูโร5ยูโรกับ200บาทเนาะ5ยูโรน้อยๆตัวนี้ข้าเจ้าก็บอกให้อุนหภนในทีเนาะของเป็นของตู้แข็งพี่น้องของตู้แข็งบริษัทนี่ก็คือว่าเอินว่าบริษัทปิก้า นำมาขายเนาะมีมีถุกถุกเอิ้นว่าจังไหนล่ะมีทัวประเทศฝรั่งเศสตัวนี้มีวิตามินสูงตัวนี้ขาเจ้าก็เขียนไว้เรียบร้อยเลยว่าเป็นตัวเอตัวอาราคาก็จะสูงน้อยนึงเนาะเพราะว่ามีพักมีอย่างนําแ,แล้วเราเขากลับมาเบิ้งบินน้ากันเลยพี่นอ้องเอยแม่นอยู่บ่บินนี่ นี่มือนี้ซื้อทางเบิดรวมทางเบิดเป็น7ยูโร98ซังติมอยยุประมาณอยยุประมาณสามสีร้อยบาทเนาะประมาณประมาณซื้อสองกองกระเพื่อกินสองมือปวต้องซื้อหลายรอบเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ กินมือละกองขาดสิ่งที่ขาดบาได้ก็เครื่องสูกำลังเหมือนกระทิ้งแดงนี่แหละพี่น้องแต่เป็นกระทิ้งแดงของฝรังร่งเศสหน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้เนาะกะ็สบายๆพี่น้องเมียฝรั่งในต่างแดนเพราะว่า ก็สิบบได้มนานั่งกินซุ้มกันคือบ้านเฮาโบบได้มนานั่งตั้งวงกินย้ <c oughs> มกินเข่ากกินไผยกินมันชีวิตในเมืองนอกพี่นอ้องแตกต่างกับบ้านเฮาหล่เมื่อนี้สิเป็นช่วงเศร้าเนาะกำลังสีรล้อเข่างานก็เลยไปซื้อกับข่ามาก็เลยเอามาให้เพื่อนเพื่อนในเบิง ปาซีวิตในเมืองนอกเลยใส่ซีวิตกันจังใดเมียฝรั่งใส่ซีวิตกันจังไดงน้ดนอกันหนีแหละพี่น้องเอ้ยบริสบายคืออย่างทีทุกคนคิดเด้อผู้ที่สบายก็คือข้าเจ้ามีสามีรวยยังเฮาสามีเฮาบนรวยเฮาก็ต้งซีแหละพี่น้องต้องดิ้นลน้น มือนี้กะบรรยากาศดีดีมือนี้พี่น้องเลยก่อนสิ่เขางานเพราะว่าหยุดในฝรั่งเศสเนาะอยู่ในต่างแดนหอดเวลาเขาต้องมารออยู่ทางหน้าสะก่อนบ่อนเวลาเขาเจ้าก็บร่ได้เข่าล้านได้ขเขาจะเปิดสิบโมงสิบโมงก็ามาอยู่หน้าประตูโลด หรือว่าก่อนห่านในทีน้อยหนึ่งจังสิบริคือบ้านเฮาถ้าบ่นเวลาเขาจะบอ่อยเข่าด้วยคนเมืองนี่ชีวิตเมืองนี่กับคนขังเป็นหนังศิลปิน้องมาแรกๆก็อาจจะบอเข้าใจแต่มานกขนาดนี้เข้าใจแล้วพออยู่หลายปีเลยด้แรงงานในต่างเด่นพี่น้องเอ้ยก็จังสิละฝากติดตาม ฝากติดตามฝากกดสันกระดิ่งไว้เดอ้อสำหรับเพื่อนใหม่ๆเนาะสันกระดิ่งไว้สำหรับเพื่อนเกา่ากระขอบคุณทุกกำลัง,ลงแรงใจเดอ้อสำหรับเพื่อนเกา่าคนที่ให้กำลังใจเมียฝรั่งที่ดีเสมอมาก็คลิปนี้ก็ฝากไวส้สำนีด้วยพี่น้องเดอ้อเดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้าเนะาะบาย